นั่งนี่เออนั่งนี่เออ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็
ให้เห็นหน้าน้องแพรวหน่อย
พี่น้อยมาทานข้าวเที่ยงด้วยนะคะ
ถ้าเราไม่ถอนจะนั่ง
เดี๋ยวไปหอนั่งนั่งไหนอะนี่เห็นเยอะแยะที่เยอะแยะนั่งเลย
เออนั่งนั่นแหละ
อืม
พอดีออกกล้องด้วย
อืม เห็นหน้านักข่าวมันสวยเนี่ย ทานข้าวผม
หนูเป็นสื่อแต่เขารู้หมด
สวัสดี
หืม
โอ้สี่ร้อยแล้วพ่อ
ฮะ
สี่ร้อยแล้ว
สี่ร้อยแล้ว
อืม คุยให้หมดอ่ะ อ่านหมดอ่ะ
ขึ้นดีกว่าเราไม่ต้องดู
แต่มันก็ไม่ไกลจากเดิมมากนะ เซเว่นเมื่อกี้คือเซเว่นสุดท้ายปะ
ใช่
มิ้งไม่ได้มิ้งกินข้าวเปล่า
ไปแล้ว
เซเว่นกับโลตัสสุดท้าย
วัยรุ่นเขาไปหาเที่ยวเหรอ
ดอกไม้จ้ะ
กินข้าวไหมหนอมนะ
เออ
แกงเห็ดอยู่
เอาเหรอ
อืม
อืม แกงเห็ดละโงกให้สุเจ้ากินอยู่
ยอด
กินเป็นบ่
อืม
ตักใส่ปากกระยำไปแล้ว
อืม
ถอนถอนฟันให้แกหน่อยนะ
มองไม่กินข้าวเปล่า
กินเดี๋ยวกัน
มาเนี่ย
แม่เห็นกินเป็นแม่เป็นคนอีสานเนาะ
อืม
เฮ้ย แกงเห็ดอร่อย กิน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 
เดี๋ยว
ใช่ไหมพี่นนท์
อืมอืม
มันบวม
มันร้อนตากแดดหลังรถเนาะ
คนใหญ่ มา รอรอเจ้าเนี่ย
ลงมาต่อยนี่ ไป
ไม่มีก้างแดงเนี่ย
ไม่มีเนื้อปลานิลนะไม่มีหรอก
พี่เป้งดูแลน้องหน่อยก้างปลานะพี่น็อตไม่เนี่ยพี่เอไม่มานะมีใครดูแลก้างปลา
ปิงบอก
โอ้โห
ตัวใคร
ภาระ
ดูแลน้อง
ตัวมัน
ตัว
หน่อย
ตัวใครตัวมันเด้อกลางป่าดิ
อ่ะลองชิมดูซิเห็ดละโงกละโงกละโงก
ชิมเบิ่งชิมเบิ่ง
เจ้าก็กินละเนาะ
ขอบคุณค่ะ
หอมกินข้าวเลย
มาไหม
โอ้
ไม่ได้เจอดอกข้าว
ครับร้อนๆครับ
ดอกพอดี
มา
หาตักกินแต่ดอกงามๆมันเด้อ
มาเลยมา มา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 นั่งให้หมดเลย
งามทุกดอก
นั่งให้หมดเลย
ไม่งามแล้วต้มกันเละแล้ว
ไม่มีเห็ดขมนะนี่เห็ดละโงกล้วนๆนะตอนนั้นน้อง
มันอันเดียวกันไหม
ระวังระวังร้อนเด้อมันร้อนแรงนะ
ร้อนแรงด้วย
เออให้มันเย็นๆก่อน
โอ้ร้อนแรง
แก
ร้อนแรงร้อนแรง
กระมอกพัดลมถึงน้องไหมน่ะ
ถึงถึง
อืม
แกกินร้อนๆ
มันไอ้นั่น มันพลิกหินเฉยๆมันไม่ใช่เก้าอี้แตกหรอก
ทำยา
อืม
ใหญ่
มาพ่อ
ไม่ไม่มีประวัติซ้ำสองหรอก
นั่ง นั่งนั่งนั่ง
ใช่ปะ
แม่นั่งเร็ว
ขยับไปอีก
มามาเดี๋ยวมา
ไปใกล้ๆกล้องสิ
ในข้าวเจ้า
เออ
ไกลๆตัวก็ใหญ่แล้ว ไปไกลตัวมันเริ่มเลยเนี่ย
ค่อยกันนี่กล้องมาเรื่อยเลยเนาะ
ไม่เห็นเปล่าแม่นั่งนี่เนี่ย
เอา
เนาะอะ
อ่ะ นั่งเออ
นั่งกับน้องคนสวยดีกว่าจะได้สวยๆ
อ่าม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 านี่มาทางนี้
เออเออไปนั่งนั่นแหละ
อย่ามาบังกล้องกันเด้อ
มันจะได้เต็ม มันจะได้เต็ม มันจะได้เต็ม
มามามา เดี๋ยวมา
ไอ้
วัดกิน
กินก่อนกินก่อนกินเลยอิ่มแล้ว
เก่งกระเถิบไปกระเถิบมาอยู่เนาะ เอาหัวหน้าไปตั้งหัวเดี๋ยวบอกเขาไปตั้งเอา
ไอ้หยองอยู่ป่ะ
นั่งกินด้วยกันเนี่ย
ฮะ
ไอ้หยองอยู่ป่ะ
นอนมั้ง
นอนป่ะ
นอนหลังบ้านนู่น
ใคร
ไอ้น้ำ
ไอ้หยอง จะไม่เอาข้าวเหรอไม่เอา
ไอ้หยองนั่นแหละ
อ่ะตักกิน
เมื่อคืนมันมาเล่นอยู่มันมาเล่นตลอด
กินเลยตักกินเลย
คิดถึงไอ้หยอง
เออ
โอ้เดี๋ยวนี้ให้หูจักความเด้อ
เออน่ารัก
ทุจ้าเธอได้มานะนมจีนนะเอานะ ระวังร้อนเด้อร้อน
เจ้ากินขนมจีนบ่
เอาไว้หาหลักคอยตื่นเต้นยุคคอยยังไม่หิวอย่าง
อืมตื่นเต้นอย่าง
อืม
ตื่นเต้นแน่
ไปดูหนูทำไปไปดูหนูนะไอ้นั่นน่ะ
คอยแนมหารถซุ่มเจ้าน่ะ
พี่
นี่ไหน
เพิ่งทาเล็บมันจะให้มันเสร็จหรือยังเสร็จหรือ
อันนี้ไม่มีโลโก้เลย
รถรถสืบ
ยังเสร็จหรือยัง
รถซื้อไม่มีโลโก้
รู้สึกบอก
อืม
เด้อ
คอยว่าการ
รถข่อย
นี่สืบสืบมากิน
การน้องกีบบอ กว่าป้าเขาก็เอารถคันนั้นแหละไปน่ะคอยก็นั่งเบิ้งคอยแนมป้ายทะเบียนอยู่
สืบไม่ถอนอยู่หน้าร้านขายอันนี้พอดีมือถือ
เออก็อยู่นั่นแหละ หนูก็อยู่นั่นแหละออกมาไม่
อืม
รถสืบรถสืบ
ได้ค่ะค่ะอบเล็บ
อ๋อ
คอยเห็นคอยบอกว่าตารถอมรินทร์เนี่ยเลยคันนี้บ่คือไผ่เลย
โอ้โห
ร้อนคอยบอกอยู่
อืม
ก็ปิดกายก็เป็ดก็ได้กินนี่นะเฮ็ดเนาะ
ได้กิน
ได้กิน
เนาะ
ได้ไปเก็บด้วย
เออ ได้กินอยู่
พี่เบงพี่เบงมามาทันรอบ
เนาะ
มา
เออ
อึ่ง
มาตกล็อกพอดี
อืม
ฮะ
อึ่งไม่ทัน
มาเหตุ
กินอึ่งไหม
อืม
ไม่กินใช่ไหม
จะกินไหม
บอก
บอกถ้าจะกินอยู่ในตู้
อ๋อ
จะเหมือนอึ่งนั่นแหละถ้ากินเข้าไป
สวัสดีพี่โรสี่ร้อยสิบห้าสิบห้าท่านครับสวัสดีครับผมสวัสดีฮะ
กินแต่ กินแต่ไชโย
ทาน
เนาะเก
อะไร
ข้าวผม
กระปาด
ชโย
เกกระปาดปาก
อ๋อกระปาดเหรอ
ถ้าทอดมันกรอบกินได้อยู่
เนาะ ไม่มีก้างหรอกพี่น็อตแต่เจ้าจะไปเอาตรงสันนี่เด้อ
กลางเรียนไม่มีนะ
อืม
ไม่มีดอกก้างเล็กนะพี่มีแต่ก้างใหญ่
ตรงสันนี่มันจะมีก้าง ทิมอาหารบ้านนอกเขา เอาหน่อไม้ต้มเมื่อไหม เห็ดถุงเอามา
อืม
เอาแม่เข้าโรงพยาบาลหน่อย
ยายยายอืม
บัดงอกก็ปลอดภัยกว่าในเมืองเด้อเอา
เอาในว่าแม่การ
อืมยายยาย
แม่ของแม่การ
เออ
ไม่ทำไมหรอ
มันนอกเอาปลอดภัยเด้อ
อืม
มันมันมันสารพิษเด้อเนาะ กินไม่กินได้อิ่มเลยนะ
น้องมันมันจะมาเป็นเขยสกลแล้ว
อืม
หึ
อืม
พูดเป็นตั้งนานแล้ว
แน่แน่
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไลฟ์สดอยู่
ถ้าไม่เชื่อถามพี่เมฆดูเดี๋ยว
เออ
มาเจ้ากันยังเอา อันนี้นี่ มันจะอร่อยกว่านะ อันบานๆมันเสียนั่น นี่ดอกตุ่มๆมันเมื่อวานนะใครทางเมิด
เอาไปเอาไป
ผมตามเผ็ดนะเนี่ย
อันนี้
อืม
ผมตามเผ็ดเนี่ย
เดี๋ยวค่อยจะกินอัน
เอาไปส่งมันคืน
อันนี้ตีนมัน
ตำไม่อร่อย
แต่มองซอน ไม่อร่อยแล้วพี่เบง
เผ็ด
อะไรอะไร
หืม
เดี๋ยวหนูไปจัดการ
ไม่อร่อย
สู้เจ้าบ่ได้
ฮะ
โอ้โห สูตรเจ้าบ่ได้ อร่อยวันเดียวที่เรากินวันนั้นเนี่ย <laughs> มาเด้อค่ะเด้อมากินข้าวน้ำพงงูเด้อ
ไก่ถึงบ่
กินเลยเจ้านะ
อืม อืมตำล็อก
เอาไว้หันละไว้หันละ
อืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตุกค่อยดีใจสุเจ้ามาตุกค่อยไม่อิ่มแล้ว
ดูเนี่ย
อืม
ดูเนี่ย
อืม
ดูผอม
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
ว่าสั้น
ไม่ผอมอ้ายไม่ผอม ชั่งน้ำหนักมาอยู่ในวันนี้นะ
กินข้าววันละรอบนะนะค่อยกินสามรอบค่อยยังซ้ำนี้นะมันกินวันละรอบ
อยู่แล้วพอแล้วละเอียดนะ
อืม
ท่านก็บอกว่าเอาอึ่งไปต้มด้วย
หืม
ปู่อมรินทร์บอกว่าให้เอาอึ่งไปต้มด้วย
ต้มที่ไหนกรุงเทพอ่ะ
เอาค่อยแหละไปต้ม
ลงมามามา
ไม่ได้ยินเหรอวันนั้นที่เราบอกเจ้าน่ะ จงไว้ทำไมอึ่งตัวเดียวเนี่ยเอาไปต้มเขาบอกว่า
กินข้าว
มากินข้าวด้วย
มา
จักแสบว่าแสบกินกันตายแล้วจะมา
กิโล
อืม
มาวัดโควิดบ้าง
เอาอย่างมา
เนาะ
มากินข้าวพี่วิทย์
ว่า
ไหล
อืม
ข้าว
เที่ยงเที่ยงเพราะว่ามันเที่ยง
ข้าวรวมมิตร ทั้งเช้าทั้งเที่ยงทั้งเย็น
กว่ากว่าเอง
ไข่ไข่อ๋อเบาหวานขึ้นห้าร้อย
อ๋ออีไม่เท่าเนาะ
อืม
ฮะ
อืม
บ่ลงไปเบิ่งละ
ยาย
เบาหวานห้าร้อยเมื่อเช้าไปวัดเบาหวาน
โหเหมือนยายผมอะขึ้น
ห้าร้อยเลยเหรอ
นั้นที่มาขึ้นสี่ร้อย
อืมห้าร้อยห้าร้อย
นั้นขึ้นสี่ร้อยใช่
สองร้อยกว่าก็แย่นะ
แล้วเมื่อเช้าแกไม่ได้กินข้าวด้วยไงเมื่อเช้าน่ะ
แล้วพันมาฉีดยาอีก
นั่นแหละฉีดยาแล้วไม่ได้กินข้าวนั่นแล้วแล้วก็เป็นคือมานั่นอีกปิกะปีนั่นน่ะ
ค่อยฉีดยา ค่อยฉีดยา ค่อยฉีดเธอจากยูนิตว่ามื้อเช้านี่
ได้จากนาทีแล้วค่ะ
แปด
พอลงไปเบิ่งยายแล้วเป็ดนาทีนะโอ้จนโทรเอาหมอเนาะคนได้อยู่น้ำลาว
ยายใครนะชื่ออะไรนะ
ยายเวยายพัด
ยายนี่แหละ
คนไหนนะ
ป้าค่อยนะ
ยายทวดยายทวดยายทวด
ไม่ใช่ยายอุ่นนะยายเว
อืมไม่ใช่อุ่นใช่ไหม
อืมอืม
อืม
ก็คนที่ผูกแขนให้เจ้าไง
ยายอุ่นน่ะบักนิกกี้ขบมือ
คนเสียงดังๆนะ
อืม คืออะไร
ยายอุ่นน่ะบักนิกกี้ขบมือค่อยว่าดีแล้วไม่ขบคอ
คืออะไร
อันนี้กัด
หมา หมาตะพลกัด
อืม หกมือ
กัดกัด
กัดมือนี่แหละกัดนี่แหละ
จัดเลย เนาะ แล้วเป็นไงบ้าง ฉีดยาได้ปะ
เจ็บไปฉีดยา ไปฉีดยาเดี๋ยวค่อยค่อยดีค่อยค่อยว่า
ไม่เป็นไรหรอกเจ็บ
เจ็บเนาะ
ค่อยว่าดีแล้วไม่ขบคอค่อยว่า
อืม ไอ้บิ๊กเหรอ
ไอ้นิกไอ้นิกไอ้นิก
อืม
ไอ้นิกไอ้ชื่อนิกไอ้นิกไอ้บิ๊กอยู่นี่
อืมไอเทวดา
<laughs> ว่าถึงไหม
หลุดมาหลุดมาตีแม่งเลย
ทอด <laughs> อะไรเมฆทอด
ใครตำไอ้บิ๊ก มาซื้อมา
เตางอยค่อยบอกว่าเอาไปส่งคืนไม่อร่อย
เออซื้อมา
อืม เค็มป่ะ
แค่เหมือนเจ้าของก็บอกไงปลาก็ใช่อ่ะตำมะละกอก็ใช่อ่ะ
อืม เผ็ดมาก ใช่
จะได้ไม่เปื่อยไง
<laughs>
นี่เขายกกินกันเองไงผมกินเผ็ดกัน
ร้านไก่ย่างวิเชียรนะใช่ปะ
เยอะ
อืม
คนอีสานส่วนมากกินเผ็ดนะ มันเผ็ดจริง อืม มองเห็นเมฆขับรถไปไหนไม่รู้
ไปหาหมู่
ไป หาดื่มสวนยางไหม
ตอนแรกมาเรียกหน้าไม่ทันได้ยิน ปูดไปเลยทีนี้
ก้อยเนี่ยเล่นตัวอย่างกับดารา
<laughs>
ตักกินนะ นี่อร่อย ดอกมันตุ้มๆคือตักกินเลย
เออ
อืม
มันแข็งน้ำน้ำโค้กเลย
นั่นไงน้ำแข็งในกระติกอ่ะ
เดี๋ยวเด้อ
ร้อนเลย เผ็ดด้วย
เอาเล็กที่มาเดี๋ยวน่ะ บอกอยู่เฮือนรับแขกจักไปแลนหาหยัง
หาผู้สาวอยู่
อู้
<laughs>
ไปให้ได้เด้อเนาะพี่เป่งเนาะ
อืม
แอน
ยังบ่พ้นหนูอยู่
เจ้าอย่าว่าตะมอกเจ้าไม่ใจไม่เกินร้อย
ลองดู
เมื่อ
อืม
ไป พรุ่งนี้น่ะว่าที่การอำเภอเปิดอยู่นะป้าถอนเตรียมล้างเรียบร้อยนะไปไหมขึ้นรถค่อยไปไปวันนี้ก็ได้ไปล้างทะเบียน
ไปจดทะเบียน จดจดทะเบียนอีกรอบเหรอ
อ่า
ต้องจดทะเบียนอีกรอบเลย
ไม่ไม่ ไปล้างทะเบียนแล้วจะไปไหนก็ไปป้าถอนค่ะ
นี่ถ้าค่อยอยู่หลายวันนี้ค่อยพาตะมกไปเลาะ ในเมืองละเด้อ
ไปโลด
ไปโลดป้าถอนไม่ได้ไอ้นั่นเด้อขอให้ไปให้วิด
ข่อยยังอยากไป
ไปได้นะ
ตัวค่อยไม่ง้อผู้ชายนะจะบอกให้นะ
ไปไปแล้วต้องกลับมา
ไปแล้วไม่ต้องมา
ไปเลยวะ
ตัวค่อยไม่ง้อผู้ชายนะจะบอกให้นะ
อืม
หมดแต่ยามเห็ดเวียกไอ้เบิดเวียกไปโลด แล้วมันเอาออก
อะไรออก เออนะ
อิ่มแล้วหนู
กินกินให้อิ่มกินให้อิ่ม
อิ่ม
กินเด้อ
อันนี้เราออกเลย
บิ๊ก บิ๊ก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 
มาจานนึงมาแล้วไปจาน
โอ้ยระวังมันกระโดดเนาะ
กระเทะเบิ่ง
เดี๋ยวนี้ยังต้องผสมน้ำอยู่มันเนี่ยอืม
ถูกน้ำ
อืม มันฝืดคอ ต้องผสมน้ำ
เมื่อวานนะขึ้นเขาสามโล
อืมอ่านไม่ทันเลยฮะ
เก็บเห็ด ขาย
จนอยากสลบ
โอ้ได้นะ
ไม่ได้ขายเมื่อวานนี่ก็อาถุงไว้ได้หาถุงแล้วก็เอาไปวัดถุงนึงแล้วก็แกงกิน
ไอเยถูกละ
เห็นเลย
เออ
ว่า
เห็นแล้วสด
<laughs> เสียงมาก่อนเลยนะพี่เอ
กินข้าวกินข้าว
เขาคือสลับรถ
เบอร์มือถืออะไรอ่ะ
ไอ้ปงเปิดมือถือดิเปิดกล้อง เปิดกล้อง
อ่าจะ มือถือคืออะไรอ่ะ ตลก
มาดูกล้องอยู่
มันดูในกล้องมันไ
เอาเห็น
ถามว่าเห็น
ง
ร้ายร้ายนะคะ
เห็นเห็นเห็นที่เป็นตอนตกเตียงเปล่าดูเนี่ย
<laughs> ดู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 เปขาดด้วยเนาะ น็อตน็อตเปิดไลน์ดิ
ไหนก่อนอยู่
กด ก่อนนี้อยู่ถ่ายคลิปอยู่
เฮ้ย เปลี่ยนป่ะ กูกลับแล้วนะ
พี่พี่น็อตเขาหาที่ไปอยู่ค่ะ
ไอ้น็อตกำลังหาหมาอยู่
หาหมายหาหมายพี่น็อตเขาขยันสุด
อยู่ไหนเนี่ย
เรียบร้อย นู่นวันก่อนนู่น
เอาพัดลมมาถึงเหรอ
เผ็ดจริงนะ
จะมาเอาพัดลมน้อยลงมาอีกตัว
แม่
เผ็ดเผ็ด
นึง
เผ็ดเผ็ด
ไม่ได้เผ็ดไม่ได้
ต่อสวัสดี
ตำเผ็ดจริงอ่ะ
เผ็ดเหรอ
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ
ต๊อบ
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์
ไม่ได้เจอกันตั้งนาน
กดแชร์น้องพันนะคะ
ทำไม
ขอบคุณค่
ไม่เป็นไร
ไม่ได้เจอกันตั้งนาน
ะ